ยัง สบายดี กินข้าวแล้วบ่ทางนั้นกินข้าวแล้วบ่ ข้าวง่ายแล้วบ่น้อยเอ้ย อืม ใส่ต้ม มาแล้วจ้าทำอะไรกินพี่วันขอบคุณนะคะสำหรับคลิปผักสวยๆจ้า ตอนนี้กำลังระเบิดเถิดเทินผักเอื้อน บัดไรสิตายไปให้แต่ละแต่ละพักแต่ละพักมันจังได้หลาย ได้ยังกินง่ายนะ แต่กินเที่ยง <laughs> ขอบใจเด้อ สิก้อยป้ามื้อนี้นะ ก้อยปลาก้อยปลา ป้าผักบัวพี่ไปแสบตาแท้พี่น้อง แสบตา แสบตาแสบตา อืม แสบตาจริงๆ ขอบใจนะจ๊ะน้องแตนจ๋า เตรียมมันอันนี้ก็ ไม่เสียบมังหน้าทุกจาน โอ้มีแต่มังหน้า นี่ โอ้ย หน้าใหม่บ่ได้อืดกับบุเก็บเนาะ
แม่กระตาทั้งหมดหน่วยหนึ่ง บอกว่าเก็บมาบ้านอยู่ในสวน
มาใหม่ๆหอม อืม ซอยผักหอมบัวเราหายแล้วพี่น้อง คุณเฮียงคะก้อยปลาแสบๆแมนแสบแท้อะไรมื้อนี้ละล่ะเออมาเด้อเฮ้ย มาเด้อจ้าเฮียงจ๋า ปลานิ่นที่เพิ่นนั่น ตึกเบ็ดได้สี่โต แปะเรียบร้อยจะน่าขันมะนาว ผู้ผู้ดอนหากินจะพากันรับ ประมาณสองครั้งพุ่นละสิได้กิน อื้อบักนาวเพิ่นมันน้ำหลายแท้เนาะ เออลักลักก็สลาดอยู่ปลาไว้แล้วบ่ฟ้าวบีบ มันสุกคักมันสุกคักน้ำมันละลาย
สิเป็นหน่วยเดี๋ยวนี้สิบ่จักกินอยู่หรือยังไงดอก
<laughs> ชมไปเลย โอ้ย คือเอามาให้เอื้อยดูเถอะล่ะน้องก็น้องแตน โอ้ยเทื่อหน้าบ่เด้อบ่นี่ เอื้อยส่งให้เจ้าสิละลายปานใด <laughs> โยนเหรียญมาให้อีกแล้วโอ้ขอบมุกขอบใจหลายๆเทื่อหน้าน่ะก็บ่นี่เด้อ ให้เอื้อยเอาให้แบบอันน้ำใจ สดๆได้ไหม น้องแตน ยังไม่ได้กินเลยตั้งแต่เช้าเอาอีกแล้วก็บ่กินข้าวนะ <laughs> พี่น้องทางนี้ก็สิงงแหล้วว่าเว้าเว้าอันนี้เว้าทางช่องแดง ไลฟ์พร้อมกันสองช่องเลย บุญทงยางเฮาอันนี้ล่ะสิใส่ขันนี่ จักหน่อยจิโตสิบ่อยาก <laughs> จักหน่อยสิบ่อยากมีแต่อั่นเฮ็ดแต่ขี้ฝุ่นน้ำหมักเลยเลยหลายก็เนาะ ไม่เป็นไรพี่วัน โอ๊ยบ่เป็นไรก็บ่แม่นแหละน้องหล้า ลูกไผ่แม่ <laughs> เป็นเทิงน้องสาวเป็นเทิงลูกไผ่แบบว่าให้ส่งให้เพิ่นแวบแวบมาโอ้มันสิได้หลายปานใดน้อ เอาแบบน้ำใจล้วนๆจ้า อืมคักอีหลี น้ำมะนาวนี่หลายหลายขนาดน้องส้มจ้า ขอบใจหลายๆเด้อ คันสิไปคั้นใส่หม้อใส่อันซ้ำพยานพี่น้องแนมบ่เห็นจักสิเฮ็ดได้ใดแหละ กินนำคลิปอยู่นำคลิป <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย คั้นให้มันเข้าแล้วจั่งค่อยบีบออก อันน่ะมันไปใส่ต้มส้มๆแล้วก็ซดป๊าดโต๊ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาถ่ายกินเด้อ สมพอมันอยู่บ่ตัว หือ มันจะพอไหม
รู้ตรงหัวแหละ
สี่หาหน่วย พออยู่ดอกเนาะ ให้มันอันนี้ซะก่อนให้มันขันเข้าๆกันซะก่อน ป๊าดโต๊ะพี่น้องปานคอนเสิร์ต <laughs> สงสัยน้องชายก็จัดคอนเสิร์ตแล้วควันกุมๆ
กำลังปล่อยควันอยู่ดิน
กำลังควัน โอ้โหบ่ยอมถิ่มเด้อนี่มาเหียลงในนี่คอนเสิร์ต เปิดคอนเสิร์ตสดๆเลยบาดนี้ สุดยอดเลย คอนเสิร์ต ขออนุญาตก่อนบาทหนึ่ง มันคือบ่คักแท้วะ คั้นน่ะมันเต็มมือกันบักแม่ เออ เนี่ยนี่ นี่ ยื่นใส่โลดนี่เนาะพี่น้องเฮ็ดให้ส้มต้มให้สุกเพิ่นว่า
สองมือเนียนใช่เลย
อืมก้อยปลาอืม
พ่อบอกพี่ฉัน
สิเผ็ดอยู่บ่มันเผ็ดแต่มันก็แซ่บ
จัดเอา
แบบนั้นบ่เฮ็ดแบบกัดอันลูกโดดบ่กัดลูกโดด ลูกโดดลูกโทษอืมให้พี่น้องอันส้มของแก้มอืมทำแซ่บ <coughs> อันตรายเดี๋ยวพูดผิด
สมัครน้องพริก
พริกขัวพี่นะโอ้เด้อเด้อเดี๋ยวจะมาของพริกน้ำเด้อทางถึงได้หมอนโอ้สุดยอดมาแล้วสองล้านดวงตาของกับแก้ม มีครบเครื่อง อืม คั่นแล้วเรียบร้อย ได้มันก็บ่คักคือมือดอกพี่น้องเอ้ย มันมานำเราแต่มื้อเกิดสิบ่ใส่มันบ่ได้ <laughs> ต้อง เยี่ยม
ช้ำน้ำมั่วแค่มัน
อือหือ
น้ำต้มนะ
ก็ ปู เพชรพิมาน สีใสแท้ สีสดใสสดสวย แค่ ที่เอเตอร์ห้าในสงสัยบ่เอาปุกปลาแดกมา บอกแล้วดิ เด็กก็ยาปลาแดกนี่จ้ะนะ โพด แห้ง อยู่แล้ว เดี๋ยวปลาแดกกัน ห้าวนี่แห้งแซ่บ
คาจะได้เหรอ
ยังก่อนสิซอยซอยได้ซอยนะซอยนะ นี่คือน้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ยน้ำปลาแดก มันจังแซ่บ บาง คนเพิ่นก็บ่กินได้ปลาแดกแต่ว่ากินปลาแดกนี่มันแซ่บ อืม ใส่ข้าวต้มมาถึงปลาแดก
ใช้โคกตำบ่
เออตำซอยๆนี่ต้องก็ใช้ครกตำ ให้มันมัน อืม ข้าวคั่วอยู่ไสบุ เนาะ
เอาล่ะ
เออใส่นี่ ข้าวคั่วก็มีอยู่ ข้าวคั่วลงไป อืม คนใส่หม้อใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยมันจั่งสิเป็นตากินมันจั่งสิแซ่บ ป๊าดโธ่ ยามพริกดิบเก็บมาไว้เด้อ ยำนะบักพริกก็ใส่บ่หลาย สุดยอดเลย โอ้โฮน้องแต่ อื้อฮือเห็นบ่หน้าตาสีสัน มาถ่ายกินน้ำเด้อ จักคือเพิ่นว่าในด่านเขามา ดาวอยากน้ำเด้แซ่บแต่เอื้อยแม่นแม่นแม่นละ ก้อยปลาโว้ย ขันมังนาวค่ะป้าตัวบดเอาพี่มาแสบคักแท้วะ บ่แม่นว่าเอา สมๆคักๆ ปื้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด ลืมเกลือ ใส่เกลือน้อยหนึ่ง
ขนาดเครื่องท่านลงคัก ลงเบิดแซ่บแล้ว
มันแซ่บอีหลีนะคะเอ้ย มันแซ่บ ใส่ข่าก่อนน้อยหนึ่งพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือหัวข่านี่แหละมันหอม
ถ้าจะปรุงได้น้ำตก
เออจะหน่อยปู โอ้ยคือหอดพ่อเขาเด้คือหอดลูกเขาเด้คือหอดพี่น้องป้องปายเบิดทุกคน ห้ามตกก็เอาเอาเกาะมาอันใส่กันนะเวลากันคนอ่ะให้เขาเจ้าเบิ่ง มันจังยั่วยั่วพี่น้องหั่นเด้ ปาดโต ไผบ่แซ่บนำข่อยกะบ่จักแนวสิว่า อืม <laughs> มาเด้อมาเด้อน้องแตนเอ้ย ยังขายแต่เครื่องหอมเท่านั้น อืม ผักเสริมผักเสริมเราก็ เกิดนำก็บ่ทันขอนกินแต่ก้อยแต่ลาบ
มื้ออื่นมื้ออื่น ขึ้นรถ
<laughs> ผู้สาวบ่ถาม มื้ออื่นมื้ออื่นเพิ่นก็ขึ้นรถแต่บักเผ็ดนั่นมัน สีมันอันนี้แต่ว่า เผ็ดคักอยู่ อืม กว่าใช่ขึ้นมา ซีมมึงดูบ่ ซีมดู
อืม
ปาดโต
มาเด้อมาเด้ออยากก็ได้
อื้อหือ
หากินอยู่บ้านเฮา
ให้พี่น้องมันในต้มนะเป็นตาแซ่บอีก น้ำต้มขาวอุดชัว
ที่ว่าได้กินแล้วเขาจะร่มเนาะ
เมื่อนั้นบ่กินแล้วท่านเขาอันว่ากันเจ็บท้องใส่สมลาย อืมบ่ข้าว บีบน้ำปลาหมอกระซ้ำดิ่งมันยืดเหนียว
บัดแล้วกิน ตำให้เบิ่งแหน่เด้อ
โอ้วะ
อย่า
อืมดาวมันชอบอยู่แล้วอันเอื้อยมันกิน ได้ได้ละได้จัดให้ เมื่อนี้บ่ได้ได้มื้อนี้บ่ทันได้มีต้องได้เตรียมวะ สิบ่เพิ่มซะบ่บ่
จักแหล้ว
สิมาจั่วจั่วสมมกสมใจแต่ละบาท ตายเอาหนาเคลียร์เตอะนะ อืมแซ่บ ถือใจลุงยาวแล้ว ลุงยาวมาเคลมเคลม จัดหนาโต๊ะก่อนบาน พี่น้องเอ้ยจัดโต๊ะตังก่อน อืม
เจ้า
เสร็จแล้วน้อง แตนจ้า
หลายหน่วยมันบ่จักฮอดบ่อนว่างบัดนี้
เห็นบ่พี่น้องหน้าตาสีสันน้องแตน บัดนี้ก็เสียอันปินไปกองหลังบ่ตกกับปินทางหน้าโม่มเอามากันของกันป่วยปินทางหลังคือโตละ เห็นไปถูกหลอกโอ้ยพี่น้องเขามาหลายคนเฮ้ย ยามสิกินมันก็แซ่บแล้วว่าหามันใส่กันในกันเฮ็ดอันนั้นเด้ ขอมกขอบใจเด้อน้องแตนขอมกขอบใจละลาย น้องแตนยังอยู่อยู่กับปีดแหละบัด